You know we always hit the bullseye. Yeah, everybody that's in the box, step it up, but don't sweat it. I don't know about you, but we're ready. They tell me, tell me, yeah, I'm a gem. What? I'm elemental, straight in my jacket, yeah, I'm a hella. Hella mental, I want to get a pencil, better take notes, better lay low. Uh, uh. Red, white, pinstripe, all laced up. Riding deep, feel the heat, feel the hunger. Heads high, eyes wide, we can't stop. Line it up and take a shot. You know we always hit the
สวัสดีค่ะ กลับพบกับโยอีกครั้งนะคะ ในรายการแปดสิบสี่ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครกำลังตามหารถยุโรปรถหรูนะคะ แต่ประหยัดน้ำมันคุณลูกค้า ฟังทางนี้เลยวันนี้โยจะมารีวิวคันนี้เลย BMW นะคะ ซีรีส์ สาม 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 ศูนย์ อี Luxury นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยคุณลูกค้ามาดูกันเลยนะคะ สีตัวเรือนนะคะ เป็นสีขาวยอดฮิตแบบนี้เลยคุณลูกค้าสี ตัวเรือนนะคะ สวยมากไม่มีเศษหินกระเทาะเลยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยคุณลูกค้า แล้วก็กันชนหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าคุณลูกค้าเป็นโครเมียมซีซีสวยงามแบบนี้ตา บี เอ็ม แบบเด่นสง่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าคุณลูกค้ามีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง สองจุดสี่จุดเลยคุณลูกค้าบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจาก บี เอ็ม สีเงินนะคะ ตรงนี้อาจจะมีรอยขูดบ้างเล็กน้อยคุณลูกค้านิดเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะคันนี้จะอยู่ที่ขอบ สิบแปด นะคะ นี่แล้วก็ปียางอยู่ที่ปี ยี่สิบเอ็ด คุณลูกค้าสามารถใช้ได้อีกปี สอง ปีนะคะ มาดูด้านข้างกันคุณลูกค้าด้านข้างสีตัวเรือนนะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ดูโครงสร้างกันเลย โครงสร้างนะคะคุณลูกค้ายางอันนี้แน่นอนว่าแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ สวยงามไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยคุณลูกค้าคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขัดมาบ้างเพื่อไปเก็บสี เก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้ามาดูแผงข้างกันบ้างนะคะ แผงข้างด้านนี้เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ สวยงามหรูหราคุณลูกค้า แล้วก็ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างคุณลูกค้า คันนี้นะคะ สวยงามเลยไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน มาดูกันเลยคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์คสวยงามนะคะ คานเคิร์นไม่มีบิดเบี้ยวเลย แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอาจจะมีรอยขัดมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้าสีเดียวกันสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ยังมีนี่ ม่านแบบนี้ไว้ให้บังแดดแบบหรูหราเลยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะ luxury แบบนี้เลยคุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ มาพร้อมเสารับสัญญาณที่เป็นครีบฉลามแล้วนะคะ แล้วก็ดู ไฟท้ายนะคะ รูปทรงแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟยังติดทุกดวงแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง สี่ จุดเลยคุณลูกค้า แล้วก็ดูด้านล่างตกแต่งด้วยท่อคู่แบบเท่ๆมาก เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันนะคะ ว่าด้านหลังจะกว้าง กว้างขนาดไหนอ่าเปิดมาแล้วคุณลูกค้าดูเลยมีแผ่นอันนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ คุณลูกค้าแผ่นสวยงามอาจจะมีรอยเปื้อนมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะคันนี้มีอะไรให้อ่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเปิดออกมา ก็จะมีเป็นนี่อุปกรณ์ ยังชีพนะคะ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่ให้ แล้วก็มีนี่ที่ชาร์จ ในส่วนของไฮบริดมาให้ด้วยนะคะ โอเค มาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างคุณลูกค้า ย้ำอีกทีนะคะ คันนี้เป็นระบบไฮบริดนะคะ คุณลูกค้า ไฟฟ้าบวกเบนซินนะคะ และดูเม็ดอาร์เขาสวยงาม ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้สวยงามเลยคุณลูกค้า ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนนี่ แล้วก็มี ผ้าม่านแบบนี้ให้ด้วยสองฝั่งนะคะ ไม่มีฝั่งไหนหายไปเลยคุณลูกค้าอ่ามาดูด้านสุดท้ายกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยงามไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังรับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยคุณลูกค้าคันนี้สวยงามมากๆ แล้วก็ดูแผงข้างด้านนี้นะคะ สวยงามคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกัน ตรงปุ่มตรงนี้นะคะ กดได้ทุกปุ่มไม่มีปุ่มไหนหายไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันภายในกันเลยดีกว่าคุณลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลสีดำนะคะ สวยงามสะอาดมากคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้เป็นแบบ push start แล้วกดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าสภาพพวงมาลัยสวยงามนะคะ ไม่มีตำหนิแล้วก็การบังคับพวงมาลัยก็คือไม่มีติดขัดอีกเช่นเดียวกัน บอกก่อนนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เงียบมากเพราะเป็นระบบไฟฟ้านะคะไฮบริดนะคะ ก็เลยเครื่องเงียบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้เลยคุณลูกค้าระบบทุกอย่างเป็นปกตินะคะ ไม่มีไฟขึ้นโชว์ แล้วก็ในส่วนของระบบที่มันเป็นออโต้คุณลูกค้านี่ของเขาก็คือไม่มีรวนเหมือนกันนะคะคันนี้คือสวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ มาเป็นคอนโซลสีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยคุณลูกค้า แล้วก็จอนี้นะคะ นี่จะไม่ได้เป็น touch screen แบบนี้นะคะ แต่จอแบบ อ่าขนาดโอเคเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะมาให้ สอง ตอนแบบเย็นฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้กดได้ทุกปุ่มเลยคุณลูกค้าไม่มีปุ่มไหนกดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เป็นปกติ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นแอร์ระบบ Dual แล้วคุณลูกค้าแยกอุณหภูมิกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็ระบบเป็นปกติไม่มีรวนเลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างคุณลูกค้าตรงนี้นะคะ สามารถเปิดปิดออกได้นะคะ นี่แล้วก็วางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลย แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้นี่ก็ตามสไตล์ บี เอ็ม เลยคุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่บังคับในส่วนของ media ของเรานะคะ นี่คุณลูกค้าไม่มีรวนเลยนะคะ บังคับได้เป็นปกติแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามมากคุณลูกค้าแล้วก็ที่พักแขนนะคะ ก็เปิดออกมาได้อีกเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ด้านในนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยคุณลูกค้าแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตอะไรอย่างนี้อีกนะคะ โอเคคันนี้สวยมากๆคุณลูกค้าใครที่กำลังตามหารถแบบรถหรูนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันคันนี้แนะนำเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้านเลยนะคะ บนเพดานคือแทบไม่มีตำหนิเลย เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะเหมือนกับด้านหน้าเลย คุณลูกค้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นหนังไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนทุกอันเลยนะคะ คุณลูกค้ารวมถึงด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าปรับไฟฟ้าด้วยคุณคุณลูกค้าคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีแอร์มาให้แบบนี้เย็นฉ่ำๆเลย คุณลูกค้าไม่ต่างจากด้านหน้าเลยนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังก็ยังมีที่ พักแขนแบบนี้อีกนะคะ วางแก้วน้ำได้อีก สอง แก้วแบบนี้เลยนะคะหรูหรามากคันนี้คุณลูกค้าแถมประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ย้ำกันอีกทีใครกำลังตามหารถหรูรถยุโรปนะคะ ระบบไฮบริดคันนี้เลยคุณลูกค้า luxury มากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก BMW เลยนะคะ คุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามไม่มีแต่งห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีรั่วซึม ฝากระโปรงนะคะ ของเดิมของแท้แน่นอนเม็ดอาร์ครอยน็อตอะไรสวยงามเลย คุณลูกค้าสติกเกอร์ยังติดอยู่ครบเลยนะคะ ส่วนรอยน็อตอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆ น้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดี รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ สี่ สูบ แล้วก็ขนาดเครื่อง สองพัน ซีซีค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์กันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถยุโรปประหยัดน้ำมันของเรานะคะ นั่นก็คือ BMW นะคะ ซีรีส์ สาม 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 ศูนย์ อี Luxury นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบหก คุณลูกค้าย้ำอีกทีนะคะว่าเขาเป็นระบบไฮบริดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ เก้าแส นเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ราคาสุดพิเศษนี้เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทาง แปดสิบสี่ Car Center นะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ อะไหล่อื่นๆอีก หนึ่ง เดือน และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง ยู วี ค่ะ คุณลูกค้า รับเพิ่มไปเลยค่ะ
You know we always hit the bullseye. Yeah, everybody that's in the box, step it up, but don't sweat it. I don't know about you, but we're ready. They tell me, tell me, yeah, I'm a gem. What? I'm elemental, straight in my jacket, yeah, I'm a hella. Elemental, I want to get a pencil, better take notes, better lay low. Uh, uh, red, white, pinstripe, all laced up. Riding deep, feel the heat, feel the hunger. Heads high, eyes wide, we can't stop. Line it up and take a shot. You know we always hit the bullseye.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา